Good afternoon student ประถัม
สวัสดีคร บ
six สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะ เป็นชั่วโมงภาษาอังกฤษนะคะ มาเรียนกับคุณครู วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Loy Krathong Day นะคะ เรื่องเกี่ยวกับวัน Loy Krathong หรือ Loy Krathong Festival นะคะ คือเทศกาลวัน Loy Krathong นั่นเองนะ โอเค พร้อมยัง
พร้อมนะครับ
นะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ Loy Krathong กันเลยดีกว่านะคะโอเคค่ะอ่ะ หน้าจอมายังลูก หน้าจอมาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
โอเคค่ะ
มาแล้วค่ะ
หน้าแรกนะคะเป็นหน้าแรกเขาจะบอกว่า Loy Krathong Festival เทศกาล Loy Krathong นะ เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับวัน Loy Krathong กันก่อนดีกว่านะคะค่ะอ้าวมาดูอันแรกเลยคำนี้อ่านว่าอะไรคะลูกใครอ่านได้
ทะเลครับ
อ่านว่า pray แปลว่าอะไรคะ
เพ
แปลว่าอะไรคะ
อธิษฐาน
แปลว่าอธิษฐานเวลาที่เราไปลอยกระทงใช่ไหมคะ เราจะมีการนั่งลงริมแม่น้ำใช่ไหมริมน้ำเนาะแล้วก็จะมีการยกมืออธิษฐานนะคะ อ่านว่า pray แปลว่าอธิษฐานนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ใครอ่านได้อ่านเลยค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ลอยครับ
No no in English please เดี๋ยวอ่านประโยคภาษาอังกฤษอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า อ่านว่า F L O A T ออกเสียงตามครูค่ะ float float เปิดไมค์แล้วพูดค่ะโอเค
Float.
float แปลว่าลอยนะคำต่อไปคำนี้ easy มาก อ่านว่าอะไรคะ
River.
river แปลว่า
แม่น้ำ
แม่น้ำเวลาเราไปลอยกระทงเราจะไปลอยอยู่ที่แม่น้ำบางคนก็ไปลอยทะเลใช่ไหมคะ บางคนก็ไปลอยตามคลองต่างๆ เนาะเอามาอันนี้คืนวันลอยกระทง เวลาเรียนที่ไปลอยกระทงด้านนอกนะ ที่ไม่ใช่ลอยที่บ้านนะคะนักเรียนลองมองบนท้องฟ้า คืนวันลอยกระทง จะมีอะไรที่ข้างบน พระจันทร์จะเป็นยังไงลูก
พระจันทร์ครับ
เต็มดวง
พระจันทร์จะเต็มดวง ถ้าพระจันทร์ถ้าพระจันทร์เต็มดวงภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Full moon. Full moon.
Full moon.
Full moon นั่นเองนะ พระจันทร์เต็มดวงนะคะคำนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ
Candle.
candle แปลว่า
เทียน
candle แปลว่าเทียนนั่นเองนะคะ ในกระทงเราก็จะต้องใส่เทียนด้วยใช่ไหม นอกจากใส่เทียนแล้วเราใส่อะไรอีก ใส่อะไรอีก อ่ะเรามาดูคำต่อไป
ธูป
ใส่อะไรคะ
ธูป
ใส่ดอกไม้ใช่ไหมอ่ะถ้า
ดอกบัว
บัว
เป็นดอกบัวภาษาอังกฤษว่าไงคะ ดอกบัว
โลตัส
โลตัส
โลตัสนะ โลตัสแปลว่าดอกบัวนะคะ
โลตัส
โอเคคำต่อไปคำนี้ค่ะ นอกจากใส่ดอกไม้ดอกบัวแล้วเราใส่อะไรอีก
เหรียญ
ใส่อะไรคะ
เรียน
ปอย
ใส่เหรียญนั่นเองนะคะ
เรียน
เราจะใส่เหรียญเข้าไปในกระทงใช่ไหมนะคะ โอเค เหรียญภาษาอังกฤษว่าไงลูก
ออย
คอย
coin แปลว่าเหรียญนั่นเองคำนี้ใส่ไหมคะ
คอย
ใส่อะไรอีก
ดอกไม
Flower
flower
้
flower คือ ดอกไม้ใช่ไหม้คะ
ดอกไม
เออ เราคือเราจะใส่ดอกไม้เข้าไปเพื่อความสวยงามเนาะ นอกจากดอกไม้ใส่อะไรอีกคะ อันนี้สำคัญนะ ใส่อะไรลูก
Joss stick
อ่านว่า joss stick เมื่อกี้ใครอ่านออกเสียงเก่งมาก อ่าเมื่อกี้ใครอ่าน ใครมีส่วนร่วมในการเรียนนะคะ ใครมีส่วนร่วมในการเรียนนะ เดี๋ยวครูให้คะแนนเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกี้ใครอ่าน
ผมครับ
ผมครับชื่ออะไรครับ Tell your name please
พัชระชาภักดีครับ
โอเค พัชระ พัชระนะคะ get one point รับไปหนึ่งคะแนน โอเค อ่ะคำต่อไปคำว่าอะไรคะลูก
Canal
canal แปลว่า
คลอง
คลองคนอื่นออกเสียงด้วยนะคะ
คลอง
canal แปลว่าคลอง ต่อไปคำนี้ค่ะ เราจะชอบจุดตอนกลางคืนที่มีอ่ามืดๆหน่อย เวลาจุดแล้วมันจะสวยมาก คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
Firework
firework แปลว่าอะไรคะ
พลุ
firework
ดอกไม้ไฟ
ดอกไม้ไฟ
แปลว่าดอกไม้ไฟ แปลว่าพลุนั่นเองนะ ใครเคยจุดบ้าง ใครเคยจุดพลุบ้าง
ผมไม่เคย
มีไหมมีไหมคะ
หนูเคยจุดดอกไม้ไฟ
เคยแต่เล่นดอกไม้ไฟ
หนูเคยจุดดอกไม้ไฟนะคะ ใช้คำเดียวกันนะลูกนะ firework ทีเนี้ยเวลาที่หนูไป Loy Krathong นะ ถ้าหนูจะจุดดอกไม้ไฟจุดพลุนะคะ หนูก็ออกเสียงภาษาอังกฤษได้เลยนะอ่าออกเสียงคำว่า fireworks นะคะคำนี้เวลาที่นักเรียนใช้ใบตองในการทำนะคะ ใบตองภาษาอังกฤษว่าไงคะในการทำกระทงใบใบตอง
Banana leaf
banana leaves นั่นเองนะคะ ก็คือใบตองนะคำต่อไปใช้ใบตองแล้วใช้อะไรอีกคะลูก
Banana tree trunk
banana tree trunk เมื่อกี้ใครอ่าน เมื่อกี้ใคร
พัชระครับ
พัชระเก่งมากค่ะลูก get two point แล้วนะหนึ่งคะแนนแล้วไอ้สองคะแนนแล้วนะพัชระคนอื่นอ่านด้วยนะคะลูก banana tree trunk แปลว่าต้นกล้วยนะ ต่อไป นี่ อันนี้คืออะไรคะลูก เวลาเราไป Loy Krathong เราไป
พระแม่คงคา
อืม เราไปบูชาพระแม่คงคาใช่ไหม พระแม่คงคาภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Goddess of water.
Goddess of water โอเค เก่งมาก พัชระใช่ไหม ใช่ไหม โอเค เก่งมากค่ะ คนอื่นอ่านด้วยนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
Floating basket.
Floating basket แปลว่าอะไรคะเด็กๆ
กระทง
แปลว่ากระทง
กระทง
ขอเสียงคนอื่นด้วยค่ะ คนอื่นช่วยกันอ่านด้วยนะลูกนะ นะ ช่วยกันอ่านด้วยนะคะ ต่อไปคำนี้ตอนกลางคืนเราจะชอบนะคะ เขาเรียกอะไรคะ ยิ่งทางภาคเหนือมีเยอะมากเลยอันนี้ เขาเรียกอะไรลูก
โคมลอย
อะไรเออ
โคมลอย
โคมลอยนั่นเองนะคะ โคมลอย เราจะจุดไฟใช่ไหมคะ แล้วทีนี้โคมลอยเนี่ยก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะ ถ้าเป็นโคมลอยภาษาอังกฤษว่าไง
Floating lantern.
Floating lanterns นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นเพลง Loy Krathong นักเรียนร้องได้ไหม ร้องได้ไหมคะ
ร้องได้
ใครร้องเพลงลอย
ร้องได้ภาษาไทย
ใครร้องเพลง Loy Krathong ได้บ้าง ก่อนเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาร้องเพลง
ลอย Loy Krathong
Loy Krathong นะ เดี๋ยวก่อนอื่น
ลอย Loy Krathong
ก่อนอื่นเรามาลองออกอ่านออกเสียงเพลงนี้กันก่อนดีกว่าว่าเพลงนี้ออกเสียงยังไงนะคะ ใครอ่านได้อ่านพร้อมกันเลยค่ะ ประโยคนี้อ่านว่าอะไรคะลูก
November Full Moon เอ่อ
Full moon อะไร Full moon
ใช่
Full moon shine โอเค ทุกคนเปิดไมค์ค่ะ ทุกคนเปิดไมค์ทุกคนเลยนะคะ พร้อมหรือยัง อ่านพร้อมกันดัง ๆ ค่ะ เปิดไมค์แล้วอ่านพร้อมกัน ประโยคบรรทัดแรกอ่านว่าอะไรคะลูก
November
Moon อ่านได้ไหม อ่านได้ไหมอ่าถ้าอ่านไม่ได้
Full Moon
ถ้าอ่านไม่ได้ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูหนึ่งรอบนะคะ พร้อมยัง November full moon shines again.
November.
November Full Moon Shine
โอเค
November
Loy Krathong Loy Krathong
Loy Krathong ลอยกระทง
ลอย
And the water high.
Water
And the water
And the water high.
In the Gold River.
In the Gold River.
And the คลอง
And the คลอง
and
ลอย Loy Krathong
ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอย Loy Krathong
ลอยลอยกระทง
Loy Krathong is here.
ลอยกระทง
ลอยกระ
is here.
And everybody full of cheer.
And everybody Everybody hold
And everybody full of cheer.
cheer.
Okay, we are together at the คลอง
We are together at the คลอง
Together.
Each one with his กระทง
Each one with
This one which is
On ลอย
กระทง
Okay,
กระทง
and we push away we play.
And as we push away
And we push away we pray.
Away.
Again, please. As we push away we play.
As
As
we push
As we push
we put
away we play.
away
away we play.
We can see a better day.
We can see
We can see a better day.
We are with
โอเค We can see a better day. เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลง Loy Krathong กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาร้องเพลง Loy Krathong เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบ ทีนี้ให้นักเรียนอ่านเองแล้วออกเสียงอย่างรวดเร็วนะคะ พร้อมยังเอามาคำแรกเลยค่ะ อ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษและคำแปลค่ะ
Pray อธิษฐาน
Pray อธิษฐานเก่งมากอ่ะคำต่อไปค่ะ
Float
Float
ลอย
Float ลอย
อ่านว่า float แปลว่า
ลอย
ลอย
ลอยอ่ะคำต่อไปค่ะ
River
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 แม่น้ำ
River
แม่น้ำ
River แปลว่า
แม่น้ำ
แม่นำ
แม่น้ำ โอเค้คำต่อไปค่ะ
Full moon
Full moon
มูน
พระจันทร์เต็มดวง
Full moon พระจันทร์เต็มดวง very good อ่ะ next word this one.
Candle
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 แอนโดเทียน
เทียน
Candle เทียน โอเค next word this one.
Lotus ดอกบัว
โลตัส ดอกบัว
โลตัส
Lotus ดอกบัว
บัว
โอเค this one.
Coin เหรียญ
Coin อ่านว่า coin แปลว่า
เหรียญ
เหรียญ
แปลว่าเหรียญนั่นเอง this one.
Flower
Flower
Flower ดอกไม้
Flower แปลว่า ดอกไม้ โอเค this one.
Joss stick
Joss stick แปลว่า
ธูป
ธูป
ธูปนั่นเอง อ่ะ this one.
Canal
Canal แปลว่า
คลอง
คลอง
แปลว่าคลอง โอเค คำนี้ค่ะ
Firework
Firework
Firework แปลว่า
ไม้ไฟ
ดอกไม้ไฟหรือพลุ
โอเค next word this one.
Banana leaf
Banana leaf
Banana leaf แปลว่า
ใบตอง
ใบตองโอเค
ใบตอง
this one.
Banana tree trunk
Banana tree trunk แปลว่าอะไรคะลูก
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยนั่นเอง
กล้วย
โอเค this one.
Goddess of water
Goddess of water แปลว่าอะไรคะ
พระแม่
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่คงคานั่นเอง this one.
Floating basket
Floating baskets แปลว่าอะไรคะ
กระทง
กระทง
กระทงนั่นเอง อ่ะ มา this one.
Floating lantern
Floating lanterns แปลว่าอะไรคะ
โคมลอย
โคมลอย
โคมลอยโอเค
เย็บ
อันนี้เพลง Loy Krathong เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังเพลง Loy Krathong แล้วก็รอบแรกเราฟังก่อนนะลูกนะ รอบแรกเราฟังก่อนเนาะ เดี๋ยวรอบต่อไปเรามาร้องพร้อมกันนะคะ โอเค พร้อมยังหน้าจอขึ้นมาหรือยังคะ
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาฟัง
ขึ้นแล้วค่ะครับ
เรามาฟังเพลง Loy Krathong หนึ่งรอบนักเรียนคลอตามไปก่อนนะ คลอตาม เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเรามาร้องออกเสียงดัง ๆ นะคะ ลูกนะ พร้อมยังอ่ะ let's go ไปเลยค่ะ
November full moon shines, Loy Krathong, Loy Krathong, and the water's high in local river and the คลอง Loy Loy Krathong, Loy Loy Krathong, Loy Krathong is here, and everybody's full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray, we can see a better day.
River.
อ่ะออกเสียงคำศัพท์หน่อยลูก river
Banana truck.
banana
Banana leaf.
tree อ่ะออกเสียงคำศัพท์ด้วย
Flower.
Flower.
Candle.
Candle.
Paddles.
Joss stick.
Joystick.
Joystick
กระทง
กระทงนั่นเอง อ่านคำศัพท์หน่อยอ่านคำศัพท์หน่อยละค่ะ
Lantern.
lanterns
Lantern.
Moon.
Moon.
Firework.
Firework.
November full moon shines, Loy Krathong, Loy Krathong, and the water's high in local river and the คลอง Loy Loy Krathong, Loy Loy Krathong,
Loy Krathong is here and everybody full of cheers.
We're together at the คลอง
Each one with his crown and we push away we play.
We can see a better day. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray, we can see a better
อ่ะทีนี้ทุกคนเปิดไมค์ค่ะ เปิดไมค์หมดเลยนะคะ เปิดไมค์เปิดกล้องเดี๋ยวครูจะดูครูจะดูพวกเราด้วยนะคะ ทุกคนเปิดไมค์เปิดกล้องเดี๋ยวเรามาร้องเพลง Loy Krathong ไปพร้อมกันนะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ โอเค พร้อมค่ะ ใครยังไม่เปิดไมค์กนกพรยังไม่เปิดไมค์โอเคร้องเสียงดังๆนะคะลูก พร้อมยังโอเค let's go.
เปิดไมค์ด้วยค่ะ November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทงอ้าว
ลอยกระทงลอยกระทง
Water high
The world is high
River
and
อ่าไปให้ทันจังหวะไปทันจังหวะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอย
ลอยกระทง
Everybody water
Everybody Together,
Feel
each one with his
Away we play we can see a better day อ้าวออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ
River.
ออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยลูก
River
Banana truck.
Banana
Banana leaf.
Alley
เฉย
Banana leaf
Flower
Flower
A candle.
Candle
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 Joss stick.
Joss stick
Joystick อ่า
กระทง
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 โอ้ยฉันไม่มันเจ็บ
อ่าต่อไป
Lantern.
lantern
Lantern
Moon
Moon
อ่า
moon แปลว่าอะไรคะ moon
พระจันทร์
พระจันทร์อ่ะ
Firework.
Firework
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 November full moon shines,
ใช่ลอยกระทง
ลอยกระทง
Like the water highs
Waters high in local river and the
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง is here everybody
ลอยกระทง
Clear, live together each one with
เพลง C N D N J J
Each one with
Away we play we can
Yeah.
the day.
อะไรกันครับเนี่ย
โอเคจำได้ไหมคะ
ไม่ทัน
จำได้ไหมคะ ไม่ทัน ไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงเมื่อกี้ เมื่อกี้เราเอ่อฟังเพลง Loy Krathong ใช่ไหมใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาลองทบทวนหน่อยซิว่าเมื่อกี้ที่คุณครู ที่คุณครูได้ให้เรียนฟังเพลงนักเรียนได้ทราบคำศัพท์อะไรเพิ่มเติมบ้าง คำศัพท์ไหนลองบอกคำศัพท์ที่เรียนทราบเพิ่มเติมให้คุณครูฟังหน่อยสิลูก เมื่อกี้ที่เราได้ฟังเพลง Loy Krathong เราได้รู้คำศัพท์อะไรบ้าง อ่ะ
เยอะแยะเลยฮะ
นะ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ทีนี้หน้าจอขึ้นขึ้นหน้าจอไหมคะ หน้าจอของ Loy Krathong Festival ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ ขึ้นค่ะ
โอเคอ่ะมา เดี๋ยวเรามาถามคำถามกันดีกว่า ไหนเรียนบอกคุณครูซิว่าได้ฟังเพลง Loy Krathong ไปเมื่อสักครู่นักเรียนได้คำศัพท์เพิ่มเติมคำว่าอะไรบ้างอ่ะบอกคำศัพท์มาเลยค่ะคำแรกคือคำว่าอะไรคะ
คุณครับ
คำว่าอะไรคะ
มูล
คำว่า moon โอเค full moon ใช่ไหม moon แปลว่าอะไรคะ แปลว่า
พระจันทร์
พระจันทร์นั่นเอง ถ้าเป็น full moon อะลูก พระจันทร์อะไร
พระจันทร์
พระจันทร์
พระจันทร์เต็ม
เต็มดวง
เป็นดวง
ดวง
พระจันทร์เต็มดวง โอเคคำที่สองค่ะ มา the second คำว่าอะไรคะ มีเยอะแยะเลยนะคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง
Firework
firework โอเค เมื่อกี้ใครตอบ firework
พัชระ
firework โอเคพัชระ firework แปลว่าอะไรคะ
ไม้ดอกไม้
พลุค่ะ
แปลว่าพลุนั่นเองคำต่อไปคำว่าอะไรคะเด็กๆ
Banana tree
Lantern
banana tree แปลว่าอะไรคะ
ต้นกล้วยค่ะ
ต้นกล้วย
กล้วย
ต่อไปคำต่อไปค่ะ มีคำว่าอะไรอีก มีเยอะแยะมากมายเลย banana
Flower
flowers flower คืออะไรคะ
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ค่ะ
flower คือดอกไม้ อ่ะคำไหนอีก
จอร์จ
Lantern
lantern lantern คืออะไร
โคมลอย
lantern คือโคมลอยคำต่อไปค่ะ
Lantern
อ่ะเมื่อกี้เพื่อนตอบแล้ว lantern คำต่อไปมีอีกไหม
Lantern
คำว่าอะไรครับ
Joss stick
Lantern
joss stick joss stick คืออะไรลูก
ธูปครับ
ธูป
ทูบ ทูบครับ
joss stick ก็คือธูปนั่นเอง มีอีกไหมมีอีกไหม
Candle
candles candle คืออะไร
เทียน
เทียน โอเค อ่ะ ทีนี้คุณครูถามหน่อยว่า ในวันศุกร์นี้นะคะ
แม่น้ำคงคา
แม่น้ำคงคาภาษาอังกฤษว่าไง
จำไม่ได้
River
คงคาริเวอร์
river คงคา river อ่ะ ถามว่าวันศุกร์นี้ใครไป Loy Krathong บ้าง ใครไป Loy Krathong บ้าง
ผมครับผมครับผมครับ
มี iPhone มีคนไหนที่ไปอีกคะ
ไปค่ะไปค่ะ
จะได้ไปครับครู
โอเค ทีนี้นะคะ สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำในชั่วโมงภาษาอังกฤษนะคะ ในงานในงานนี้นะ คุณครูจะให้นักเรียน
ร้องเพลง
no ให้นักเรียนออกแบบออกแบบกระทงที่นักเรียนต้องการที่จะออกแบบเอาให้สวยที่สุดนะ คือดีไซน์
ทำทำเลยเหรอครูทำเลยเหรอ
ให้ ให้ออกแบบลงในในสมุดภาษาอังกฤษค่ะ ให้วาดภาพกระทงลงในสมุดภาษาอังกฤษ ซึ่งกระทงของพวกเราเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะไหนก็ได้ บางคนอาจจะออกแบบกระทงที่ทำมาจากใบตอง บางคนอาจจะออกแบบกระทงที่ทำมาจากกรวยไอติม
มาทำจากเหล็ก
อ่ากรวยไอติม บางคนอาจจะออกแบบกระทงที่เป็นที่ทำมาจากอาหารปลาแน่อาหารปลาก็ได้นะคะ สามารถออกแบบเป็นรูปแบบต่างๆ ตามจินตนาการของพวกเราได้เลยนะคะ อาจจะเป็นรูปของ animals ก็ได้นะ รูปของสัตว์ต่างๆก็ได้นะคะ หรือเป็นรูปแบบของกระทง
รูปของเรือดำ
เรือดำน้ำอ่าได้นะคะ
เรือดำน้
หรือรูปแบบของกระทงที่อยู่ในรูปภาพที่คุณครูโชว์ให้ดูก็ได้นะคะ แล้วแต่เราว่าเราจะออกแบบแบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรูปแบบเรือดำน้ำนี่ไม่ใช่รูปแบบของเรือดำน้ำทางรัฐบาลนะไม่ใช่นะ
อ่ะทีนี้โอเคอ่ะพร้อมยังคะ ทีนี้นักเรียนฟังคุณครูต่อนะว่าครูมีกติกาอยู่ว่ากระทงที่นักเรียนออกแบบนั้นนะคะ นักเรียนต้องมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษประกอบกระทงนั้นด้วย เช่นสมมติว่าหนูมีการปักธูปลงไปใช่ไหม ปักธูปลงไปอ่ะธูปภาษาอังกฤษว่าไงคะลูก
Joss stick.
ำลินเดอร์
อ่า joss
จอสติก
ลินเดอร์
joss stick หนูหนูโยงหนูเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกำกับไว้ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนปักเทียนลงไป เทียนภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Candle.
เออ candles นั่นเองนะคะ ถ้าเรียนใส่ดอกไม้ลงไปด้วย ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Flower.
flowers เก่งมากค่ะนะคะ ให้เรียนใส่นักเรียนใส่องค์ประกอบอันไหนเข้าไป ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่หลังจากที่เรียนเสร็จ
ง่ายมากครู
เอาให้ได้เยอะๆนะคำศัพท์นะคะ ได้ได้เยอะๆนะคะ ที่หรือ
เขียนไว้ทุกคำเลย
หรือถ้าใครเอ่ออาจจะวาดเป็นวิวทิวทัศน์นะคะ วิวทิวทัศน์เป็นเอ่ออาจจะมีแม่น้ำด้วย มีพระจันทร์ด้วยก็ได้นะคะ มีพระจันทร์มี full moon มีแม่น้ำมีคลอง มี sea ทะเลอะไรเงี้ย ก็เขียนลงไปก็วาดลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปด้วย โอเคไหมคะ โอเคไหมลูก อืม
โอเคครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจาก เดี๋ยวหลังจากที่คุณครูเอ่อสอนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอัพคลิปลง YouTube เนาะ แล้วก็ภายในวันนี้นะคะเอ่อเดี๋ยวจะลง Facebook แล้วก็
ต้องส่งในภายในวันนี้เหรอครู
อ๋อไม่จำเป็นค่ะ นักเรียนก็ทยอยทำนะ แต่ว่าถ้าใครทำเสร็จก่อนก็ส่งก่อนลงใน Facebook นะคะ ใต้คลิปเหมือนเดิมนะลูกนะ เอาออกมาให้สวยๆ ระบายสีด้วยนะคะ เด็กๆ ระบายสีออกแบบให้สวย ใครทำมาสวยๆ ครูมีคะแนนเพิ่มให้ด้วยนะคะ ตั้งตั้งใจนะ ใครครูดูออกเลยว่างานของใครทำออกมาตั้งใจทำหรือเปล่านะคะ โอเคไหมโอเคไหม มีใครที่ไม่เข้าใจ
โอเคค่ะ
มีใครที่อยากจะถามคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มีใครอยากถามคำถามเพิ่มเติมคุณครูไหมคะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเดี๋ยวเรา
เออครูครูครับ
ว่าไงครับ
ทำไม ทำไมถึงครูเนี่ยครับตอนเวลาครูสอนเราเนี่ยครับทำไมถึงต้องทำเป็นสองหน้าด้วย อีกหน้าหนึ่งเนี่ยครูใช้ในคอมอีกหน้าหนึ่งครูใช้ในโทรศัพท์อะ
ทำเป็นสองหน้ายังไงลูก ใช้ในคอมกับใช้ในโทรศัพท์ คือถ้าถ้าเป็น
ก็ครูอย่างเช่นครูใช้โทรศัพท์อัด อัดอย่างเงี้ยแบบ อ่ายังไงนะ อัดแล้วแล้วเอ่อคอมเอาเป็น อ่าที่
เพราะว่าปกติ อ่ะ อธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง
รูป
เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ปกติแล้วคุณครูก็จะสอนผ่านคอมเนาะ แต่ทีเนี้ยเวลาเวลาทำลง YouTube ใน Facebook ในโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องมีปกถูกต้องไหมอ่า ซึ่งปกแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน คุณครูก็จะพยายามเลือกรูปที่เป็นไงลูก เออ รูปรูปที่สวยๆเนาะ อ่า มาทำเป็นปกให้พวกเรา โอเคไหมคะ ค่ะ สำหรับใน
อ๋อ
โอเคยัง ทีนี้เดี๋ยวเรา
เออ งั้นแสดงว่าเจ้าเจ้าของถ้าเกิดว่าเจ้าของเข้ามาสองคนน่ะ คืออีกอีกเจ้าของหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นชื่ออื่นใช่ไหมไม่ใช่ชื่อเดียวกันใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีเดียวกันน่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคครูเข้าใจแล้วครูเข้าใจแล้ว คือบัญชีที่ใช้อยู่นี้เป็นชื่อครูธีรพงษ์ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมครับ ที่หนูถามเมื่อครู่นี้
ทีละพงษ์
อ่าใช้ชื่อ
อ๋อเป็นทีละพงษ์จริงๆด้วยครับ
เป็นชื่อครูทีค่ะ แต่ว่าเอ่อครูทีเป็นคนล็อกอินเครื่องนี้นะคะ ก็เลยเป็นชื่อคุณครูธีรพงษ์เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งค่าสอนก็จะเป็นคุณครูประจำวิชาอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะไม่ใช่ครูธีรพงษ์ โอเคไหมคะ เออ ตรงนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนข้อมูลได้ครับ
โอเคครับ
โอเค โอเค เข้าใจคำถามของ
เนื่องจากเราใส่เข้าไปแล้วยกเว้นแต่เราจะลบแล้วโหลดใหม่อีกที
แล้วเปลี่ยนใหม่ถูกต้องใช่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะจบคลาสเพียงแค่นี้ นักเรียนไปทำงานที่คุณครูสั่งไว้เนาะทำออกมาสวยๆนะคะ ตั้งใจทำนะ แล้วก็ส่งงานใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวครูจะตรวจให้ค่ะ For today finish class
ค่ะสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวจบคลาส
Thank you teacher.
สวัสดีคะ
เพียงแค่นี้ค่ะ
Goodbye.
Thank you,
Goodbye see you next
ค่ะ
teacher.
time.
อุ้ย